เอ้ย stream ยังวะ ใครก็ได้ช่วยดูวิธีว่าผม stream ยัง stream ขึ้นแล้วใช่ไหมไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม Yes มาแล้วเว้ย ในที่สุด stream กูก็ขึ้นแล้วเว้ย โอเค กว่าจะขึ้น
กินอยู่นี่อะ ตีแล้วโปรโมทเลย แจกไข่ บอก โปรโมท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  ไหนมันมีบาเรียมีตัว ไอ้สแตนหรือเปล่าเพื่อนอยู่ในมีเก่งดีเลย โอ้โหในแมปโล่งจัดเลย แย่ละ
โอเค แชร์ แชร์คลิปไปช่องใครได้บ้างวะเนี่ยใน channel ใน Discord เนี่ย แชร์ช่องไหนนะ ชื่อช่องช่องแชร์ live stream ใช่ไหม แต่ผมยังไม่ได้ยศอะเลยเข้าไปดูไม่ได้อะ
ก็ต้องเป็นโปรโมทเราช่องโปรโมท โปรโมท
Promote live stream promote แต่ผมก็ยังกดนี่ไม่ได้อะ ผมยังกด ส่งอะไรไม่ได้ใน live stream promote อะส่งได้แต่ Talk Only อะ ใช่ ถามฝากถามพี่เอ้ยฝากถามครับ ใช่
นั่นเป็นยศยูยูทูบเบอร์ปะ แล้วกูคนไทยยูทูบเบอร์
ร้อยร้อย sub แล้วถือว่าเป็นไหมอ่ะ
บอก
ร้อย sub แล้วถือว่าเป็นได้ไหมอ่ะ งั้นไปแชร์ในช่องพี่กรณ์ก็ได้ ช่องพี่กรณ์ผมน่าจะแชร์ได้อยู่ โปรโมทไลฟ์โปรโมทคลิปโปรโมทไลฟ์อ่านี่ไงช่องพี่กรณ์ผมแชร์ได้ ผมถามแล้วผมถามแล้ว แกถามว่าฝากถามฟ้าเหรอถาม เอ่อฝากถามฟ้าวงเล็บ เออะไรเอ่ย
อ้าว แล้วสรุปฟ้าได้คนเล่นเลยคนบอลเสียบ้าน
ก็นะก็ต้องฟ้าแหละ
อ้าวแต่แกแต่แต่แกอยู่อยู่กับฟ้า
ใช่ใช่ใช่แกอยู่กับฟ้า แกก็เล่นคู่กับฟ้าได้แหละ
คืออาจจะตั้งมังกร ไม่มีจริง
มนุษย์เมียผู้สั่งทุกคนได้ แต่สั่งกูไม่ได้หรอกนะ งั้นเมียพี่แก
ตามใจ ยาว ตามใจอ่ะ ได้เหรอ วันก็เดี๋ยวได้ลงนะครับ ไปแล้ว
ผมต้องได้ยศก่อนใช่ไหมเนี่ยถึงจะส่ง เข้าประกวดได้ โอเค ว่าอยู่คือตอนนั้นผมจะประกวดรับไอ้ไอ้นั่นด้วยแหละแต่ก็ไม่เห็น ไหน โตยังวะ จะโตแล้วเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วพี ของเราจะโตแล้ว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> ฝากขอยศให้หน่อยอยากได้ยศ จะได้ทำงานสะดวก ด้วย เชื่อดิวันเนี้ยถาม ถามคุณพีดูว่าผมอ่ะแต่ละ stream อ่ะแม่งหลุดแม่งรีหลายรอบมากอ่ะรีแล้วรีอีกรีแล้วรีอีกรีแล้วรีอีกจนกูเครียดเลย แต่ก็ไลฟ์ได้ก็ถือว่าสบายแล้วแหละ เอาจนได้อ่ะอะ